เรื่องของการ Recovery นะครับ After Marathon นั่นก็คือ การฟื้นฟูนะครับ หลังจากวิ่งมาราธอนมา ผมก็จะเดินทาง กลับบ้านนะครับ วันนี้ สวัสดีครับ ผมศักดิ์ครับ ตื่นเช้ามาวันนี้นะครับ ก็ มา เดินเล่นนะครับ ที่ชายหาดบางแสนยังไม่ได้กลับนะครับ จากเมื่อวาน แต่บรรยากาศผิดกันมากเลยนะครับ ท้องฟ้าแจ่มใส อุณหภูมิลดลงเหลือ 23-24 องศาเท่านั้นเองนะครับ เช้านี้ <laughs> สำหรับเพื่อนๆที่มาวิ่งเมื่อวานก็จะ อยู่ด้วยกันเนาะก็จะทราบดีว่าเมื่อเช้าเมื่อวานนี้นะครับ ก็ท้องฟ้าครึ้มนะครับ แล้วก็มีฝนตก แล้วก็มีอากาศอบอ้าวพอสมควร แต่เช้าวันนี้นะฮะ มาช้าไป1วันนะฮะสำหรับ ฤดูหนาวของ ชลบุรีนะครับ บางแสน แต่ว่าก็ไม่เป็นไรนะ เราวิ่งกันจบไปแล้ว ก็มีการวางแผนเอาไว้แล้วนะครับ ว่าจะอยู่ที่นี่ต่ออีกคืนหนึ่งเพื่อที่จะ ดูแลร่างกายนะครับ จากการวิ่งนะครับ แล้วรวมไปถึง การฟังเสียงร่างกายตัวเองนะครับ จากการวิ่งเมื่อวานนี้นะ จะมี จุดที่บาดเจ็บเล็กๆน้อยๆนะครับ เช็คแล้วก็ไม่เป็นไรนะฮะ สบายๆดี คือ เราระหว่างที่วิ่งเราก็ปรับเปลี่ยนแผนไปด้วยได้นะครับ แล้วก็วิ่งจบมาได้ด้วยความสนุกเพลิดเพลินนะครับ งานบางแสน42ชลบุรีมาราธอน อากาศตอนเช้าๆนะที่ ริมหาดเนี่ย อากาศดีเลยนะฮะเช้านี้การมาเดินบนทราย เป็นอะไรที่ช่วย recovery ได้เยอะนะ พยายามเดินก่อนเดินเดินเดินนะฮะเดินเสร็จแล้วก็ หาอะไรทานนะครับ หาเกลือแร่หาน้ำดื่ม แล้วก็อาหารตามซุ้มอาหารเนี่ยทานกลับเข้าไปนะครับ เพื่อที่จะช่วยฟื้นฟูร่างกาย นะฮะเพื่อเติมเข้าไปก่อนในช่วงแรกๆของผมเนี่ยก็คือ ประมาณสักไม่เกิน1ชั่วโมง2ชั่วโมงเนี่ยกลับห้องพักแล้วก็อาบน้ำนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นการแช่น้ำแข็งนะ ส่วนใหญ่ เสร็จแล้ว <coughs> ก็รีบนอนพักนะครับ ก็เข้านอนที่ห้องพัก หลับไป ตื่นมาสักประมาณ จะเช็คเอาท์เนาะปกติก็เพื่อนๆก็คือจะเช็คเอาท์ก็ประมาณสัก 10 โมง 11 โมงนอนไปสัก 2-3 ชั่วโมงอะไรเงี้ยนะครับสำหรับบางคนบางโรงแรมเขาก็ให้พักต่อนะครับสำหรับบางท่านที่อาจจะนอนอาจจะวิ่งนานเนาะแล้วก็พักต่อไปก่อนนะครับสัก 2-3 ชั่วโมงเสร็จแล้วก็ ตื่นมานะครับ เช็คเอาท์อะไรก็ออกมาเดิน ค่อยๆเดินนะครับบันไดก็หลีกเลี่ยงไปก่อนนะครับ แวะซื้อของฝากกลับบ้านครับ มาตั้งไกล <laughs> ก็ต้องได้กินข้าวหลามหนองมน ก็กำลังเดินทางกลับบ้านกันแล้วนะครับ เมื่อกี้ก็ถึงสระบุรีแล้วก็เลี้ยวขวามาแล้ว <laughs> จะกลับไปที่อีสานก็จะต้องผ่านตรงจุดนี้นะครับ รถก็ค่อนข้างเยอะเลยนะ เรื่องถัดมาก็คือเรื่องของการกินใช่ไหมครับ หลังจากที่เราวิ่งมาราธอนแล้วเนี่ย เราพักผ่อนนะได้1วัน2วันอะไรเงี้ยนะครับ สิ่งที่ร่างกายของเราเนี่ยก็จะต้องเผชิญนะครับก็คือ ความ ร้าวรานนะครับในร่างกายในเชิงลึกทั้งเรื่องของกล้ามเนื้อนะครับต่างๆรวมไปถึงหัวใจด้วย แล้วก็ระบบ ของสารอาหารต่างๆ ที่จะต้องเอาไปใช้นะครับ ในการฟื้นฟูร่างกายนะเพราะฉะนั้นเนี่ยการรับประทานอาหารในช่วงนี้ก็เลย เป็นสิ่งที่จะต้องโฟกัสให้ดีนะครับ โดยเฉพาะในส่วนของโปรตีนนะครับผมโปรตีนเนี่ยก็จะไปซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอใช่ไหมครับ แล้วก็วิตามินนะครับต่างๆที่จะต้องไปเสริมให้ร่างกายของเราเนี่ย ดำเนินกิจกรรมของเขาเนี่ยนะครับ ได้อย่าง มีประสิทธิภาพสูงสุด แล้วก็กลับไปเป็นปกติได้โดยเร็วนะครับ คือหลังจากที่มันจะต้องมีกิจกรรมร่างกายเนี่ยซ่อมแซมเราเยอะๆใช่ไหม ภูมิคุ้มกันของเรานะครับ มันก็จะตกด้วยนะครับ เพราะว่ามันคือ ที่เรียกว่ามัน เสียสมดุลไปนั่นแหละ วิ่งมาราธอนไปนะน้ำที่เราสูญเสียไปในระหว่างการวิ่งก็คือทั้งเกลือแร่นะครับ กินน้ำเข้าไปเนี่ย มันเหมือนกับว่ามันไม่ คอมันจะแห้งตลอดเลยนะของผมเนี่ยคือ กินเข้าไปก็เหมือนกับไม่อิ่มน้ำนาทีอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เรากินน้ำนะครับ เนี่ย พร้อมๆกับ ผลไม้เนาะพร้อมกับผลไม้เนี่ยมันจะเหมือนกับมีเส้นใยของตัวของผลไม้นะครับหรือว่าผักผลไม้พวกนี้ดูดซึมซับน้ำตัวนี้เอาไว้อยู่ในร่างกายเราได้นานขึ้นด้วย คือร่างกายเราเนี่ยต้องการน้ำเข้าไปทดแทนนะครับ ตลอดเวลา โอเค นี่ก็มาแวะ กินข้าวเที่ยงกันนะครับ
Then turn right.
จำไม่ค่อยได้ อ๋อนี่ไงทางซ้าย ใช่ ตรงนี้ ตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะครับ ที่ร้านชื่อว่า Loving Hut นะครับ ปากช่อง ก็ เป็นร้านอาหาร แบบมังสวิรัตินะครับ <laughs> เข้ายากนิดนึงแต่ก็อร่อยทุกอย่างเลย เวลาผ่านมาทางนี้ก็จะแวะมาทานที่นี่บ่อยๆไปมาดูกันแล้วก็ข้างนอก ด้านหลังร้านนะครับก็จะ ติดกับแม่น้ำอย่างเพลิน มีน้ำตกเล็กๆ บรรยากาศดีเลยครับผ่านมาประมาณ1วันนะครับเราเริ่มตรวจสอบ ร่างกายของเราแล้วเราก็เริ่มจะรู้แล้วนะฮะว่าเราบาดเจ็บนะฮะร้าวรานอะไรตรงไหนบ้างซึ่งส่วนใหญ่นะครับ 90% ก็จะเป็นขาเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยกลับบ้านไปนะครับก็ควรที่จะแช่น้ำแข็งให้ ตัวน้ำแข็งเนี่ยความเย็นนะครับมาฟื้นฟูกล้ามเนื้อหรือว่าเส้นเลือดนะครับหรือว่าเส้นเอ็นต่างๆที่อาจจะเทียนะครับก็คืออาจจะฉีกขาด ในระหว่างที่เราวิ่งมันอาจจะไม่ได้ขนาดที่แบบว่าบาดเจ็บรุนแรงสำหรับบางท่านนะครับหรือบางท่านอย่างเช่นผมอย่างเงี้ยก็ไม่รุนแรงมากเป็นกลางๆนะครับเป็นซ้ำแผลเดิมที่มันปริออกมาแล้วก็บาดเจ็บใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราแช่น้ำแข็งนะครับก็จะช่วยในการฟื้นฟูได้ระดับหนึ่งนะฮะ จากนั้นนะครับเราก็มีการ นวดกดนวดได้นะฮะใช้โฟมโรลเลอร์นะฮะแล้วก็ใช้มือของเราหรือว่าใช้ medicine ball นะฮะซึ่งเป็นบอลเล็กๆใช่ไหมครับในการนวดขานวดตรงจุดต่างๆนะครับเฉพาะจุดไป เราก็จะฟื้นฟูได้เร็วขึ้นนะครับทั้งหมดทั้งมวลนะฮะมันก็จะยังไม่ได้ ปุ๊บแล้วก็หายเลยใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ย จะต้องใช้เวลาอยู่ดีนะครับการฟื้นฟูรักษาร่างกายจะใช้เวลาอยู่อย่างน้อย 1-2 สัปดาห์ขึ้นไปนะครับที่เราจะยังไม่กลับไปฝึกซ้อมแบบรุนแรง ก็เป็นการเดินทางที่ ยาวไกลจริงๆนะครับ <laughs> สำหรับการวิ่งมาราธอนนะในครั้งนี้ไม่ใช่เพียงแค่เรื่องของการวิ่งมาราธอนที่งานบางแสน42เท่านั้นนะครับ รวมไปถึงเรื่องของการฝึกซ้อมทั้งหมดนะครับตั้งแต่ฝึกมาหลายๆเดือนใช่ไหมครับมีบทฝึกมีอะไรต่างๆที่เราฝึกฝนกันมานานนะฮะแล้วก็มีการเตรียมตัวเตรียมแผนเตรียมร่างกายเตรียมทุกอย่างรวมไปถึงเรื่องของการเดินทางด้วยนะฮะเดินทางไปจากอำนาจเจริญนะครับจากที่บ้านเนี่ยไปจนถึงบางแสนนะครับก็ เป็นระยะทางกว่า600กิโลเมตรนะครับไปกลับก็พัน กว่าเลยแบบไกลเหมือนกันนะครับผมก็ขับรถมาตั้งแต่เช้าเพิ่งจะถึงบ้านนะครับก็แวะเที่ยวมาเรื่อยๆนะฮะเพราะว่าการไป มาราธอนหรือการฝึกเพื่อที่จะไปมาราธอนอะไรพวกนี้นะทั้งหมดนะครับมันเป็นเรื่องของการใช้ชีวิตนะฮะของผมด้วยส่วนหนึ่งนะฮะ การที่เรามีโอกาสได้เตรียมตัวนะฮะ เป็นระยะเวลานานๆมันทำให้เราเนี่ยได้ดูแลสุขภาพตัวเอง ได้ คอย ฟังเสียงร่างกายตัวเองอยู่เสมอนะครับเพื่อไม่ให้มีปัญหาเพื่อไม่ให้บาดเจ็บใช่ไหมครับ ในระหว่างที่เราซ้อม หรือในระหว่างการแข่งขันนะครับ การแข่งขันอย่างเงี้ยเรารู้ว่าเราบาดเจ็บตรงไหนอะไรยังไงนะครับเราก็อาจจะชะลอเปลี่ยนแผนอะไรลงมานะครับ ทุกคนนะครับทุกคนที่ได้ไปวิ่งนะร่วมกันวิ่งที่งานบางแสน42นะครับล้วนสำเร็จในรูปแบบของ ตัวเอง นะครับ ซึ่งก็คือการได้ไปร่วมวิ่งด้วยกันนะครับในวันที่8พฤศจิกายนหรือเมื่อวานนี้นะครับที่ผ่านมานะตอนเช้าผมก็ตื่นมาแล้วก็ มองดูไปรอบๆนะครับเห็นบรรยากาศของการแข่งขันในวันผ่านมาแล้วก็ ใจหายแวบๆเหมือนกันนะครับเพราะว่าคนเยอะมากๆเลยนะครับพอวันถัดมานี่ก็แทบจะไม่มีใครเลยเนาะ มันก็กลับเป็น เหมือนปกติเหมือนทุกๆวันนะครับ ของธรรมชาติของเขานะครับก็คือบางแสนรวมถึงเราด้วยนะครับ ขับรถกลับมาจนถึงบ้านนะครับก็คือเป็นจุดเริ่มต้นเลยนะ จุดเริ่มต้นเลยในวันแรกที่ผมกลับไปวิ่งนะครับก็คือที่บ้านเนี่ยแหละเราก็เริ่มจากตัวเรา เริ่มจากขาของเรานะครับก้าวออกไป นะครับ แล้วก็ เดินทางวิ่ง ไปตามที่ต่างๆนะครับไปตามงานต่างๆสนุกสนานเป็นเกมชีวิตนะครับมีอุปสรรคมี ความสนุกสนานมีเสียงเชียร์นะครับมีทุกอย่างนะครับ รวมไปถึง มีทุกๆอย่างแบบเดียวกันนี้นะครับ ที่จะเฝ้ารอเราอยู่เหมือนกันในอนาคตนั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยการกลับมาสู่ จุดเริ่มต้นอีกครั้งหนึ่งนะครับก็คือที่บ้านอย่างเงี้ยนะครับมาดูแลตัวเองนะครับผมมาถึงก็แช่ขานะครับ Recovery นะฮะซึ่งการวิ่งมาราธอนมาเนาะอย่างที่เล่าให้ฟังก็คือเราจะต้องเริ่มตั้งแต่ Active Recovery บางอย่างเล็กๆน้อยๆนะครับเช่นการเดินนิดๆหน่อยๆนะครับอย่าพยายามนั่งหรือว่านอนอะไรมากเกินไปนะครับก็ควรที่จะมีการเดินบ้างนะครับเพื่อที่จะให้กล้ามเนื้อนี้ได้รับการกระตุ้นระบบไหลเวียนเลือดต่างๆได้รับการกระตุ้นเพื่อให้ไปซ่อมแซม นะฮะรวมไปถึงการกินอาหารใช่ไหมครับกินอาหารให้ดีกินอาหารให้เพียงพอ น้ำดื่มนะครับวิตามินเกลือแร่ต่างๆที่สูญเสียไปนะครับ และการ ประคบนะครับด้วยน้ำแข็งแบบนี้นะครับที่เพื่อนๆที่เป็นห่วงผมนะครับ <laughs> ว่า มีอาการบาดเจ็บตรงข้อเท้านะจากคลิปที่แล้วที่ผมเล่าให้ฟังคือ จะเล่าให้ฟังสั้นๆนะครับคือพอมันถึงพื้นปูนเนี่ยผม เจ็บเท้าขึ้นมานิดหน่อยนะครับ จากตรงแผลเดิมผมคาดการแล้วคาดคะเนแล้วนะครับ ว่ามันจะรุนแรงนะครับ เพราะว่าผมเคยเจ็บรุนแรงในตำแหน่งนี้เมื่อปีที่แล้วนะครับ ผมก็เลยลดเพสลงมานะครับ แต่การที่เราลดเพสลงมาเสร็จแล้วเราวิ่งต่อไปอีกประมาณ 20-30 กิโลเนี่ย มันก็ทำให้มันเจ็บขึ้นเรื่อยๆนะครับ จนมันไม่ไหวจริงๆ ก็คือช่วงท้ายๆตอนที่อยู่บนเขาเนาะแต่ตอนนี้ก็คือดีขึ้นแล้วนะครับ ดีขึ้นแล้ว หลังจากที่กลับมาที่บ้านนะครับ มันจะเจ็บ ตรงบริเวณช่วงนี้นะครับ ครั้งแรกที่เจ็บตรงเนี้ยก็คือมันเหมือนกับ เท้าเราล้มนะเท้าเราล้มเสร็จแล้วก็ มันพอวิ่งไปเยอะๆวิ่งไปนานๆหรือว่าพื้นแข็งๆนะครับ พื้นแข็งๆกระแทกบางที มันจะมีการแบบ ปวดขึ้นมาแปรบๆตลอดนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมก็จะต้องไปรักษาอย่างจริงจังกันอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ว่าไม่ได้เป็นอะไรมากนะครับผมไม่ต้องเป็นห่วง <laughs> ขอบคุณเพื่อนๆมากๆเลยนะครับ ที่ถามไถ่กันมาตลอดเลย และ การ ฝึกฝนฝึกซ้อม อะไรต่างๆของเรานะครับ ก็จะดำเนินต่อไป ช่วงนี้จะเป็นการฟื้นฟูนะครับ แล้วก็จะมีคลิป ที่ต่อเนื่องมา กับตัวของบางแสนนะครับ งานนี้เป็นงานที่สุดยอดจริงๆนะครับ เป็นงานที่ ประทับใจในเรื่องของ บรรยากาศในการจัดงานต่างๆนะครับ รวมถึง มาตรฐานนะครับ ซึ่งปีหน้าเขาก็น่าจะได้เลื่อนขั้นขึ้นไปอีกนะครับ และปีถัดไปด้วยนะครับ ก็เอาใจช่วยนะครับ ทีมงาน ทีมแพทย์ทุกๆคนนะครับ รวมไปถึงขอแสดงความยินดีกับนักวิ่งทุกๆท่านด้วยนะครับ เราได้ ทำสำเร็จแล้วนะครับ ก็คือเราได้ไปวิ่งเนาะ เราได้ไปวิ่งนะครับ ที่งานบางแสน42กัน สนุกมากๆเลยครับ ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามกันนะฮะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับ คลิปนี้เป็น part ที่3นะฮะแล้วเดี๋ยวจะมี part ปิดท้ายนะครับ เป็น part ที่4รอดูกันนะครับ ว่าจะเป็นเรื่องอะไร ขอบคุณมากครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ